สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวพิริสา งะบัว รหัส หก เจ็ด ศูนย์ สี่ ศูนย์ ห้า หนึ่ง หก หนึ่ง สอง หนึ่ง ห้า แปด ค่ะ ทำตำแหน่ง Data Engineer ค่ะ วันนี้เราจะมาพูดถึงโจทย์ข้อที่ สิบเอ็ด นะคะ โจทย์คือคะแนนสอบวิชา ศูนย์ สี่ ศูนย์ ห้า หนึ่ง สาม หนึ่ง หนึ่ง สาม ของนักศึกษาห้องหนึ่ง ซึ่งมีทั้งหมด ยี่สิบห้า คน จงวิเคราะห์งานพร้อมเขียนอัลกอริทึมโดยใช้ Flowchart และ Pseudo Code เพื่อคำนวณคะแนนเฉลี่ยของวิชานี้ค่ะ โดยจะแบ่งออกเป็น สอง กรณีด้วยกันค่ะ สิบเอ็ดจุดหนึ่ง ไม่ใช้ array เก็บข้อมูลในตัวแปรเดี่ยว ชื่อ score ค่ะ สิบเอ็ดจุดสอง เก็บข้อมูลไว้ใน array ชื่อ score เพื่อคำนวณคะแนนเฉลี่ยของวิชานี้ค่ะ และนับว่ามีกี่คนที่ทำได้คะแนนน้อยกว่าคะแนนเฉลี่ยค่ะ ขั้นตอนต่อไปจะเป็น Job Analyzation ห้า ขั้นตอนนะคะ ขั้นตอนที่ หนึ่ง User Requirement หนึ่ง รับค่าคะแนนของนักศึกษา ยี่สิบห้า คน สอง คำนวณคะแนนเฉลี่ย สาม นับจำนวนนักศึกษาที่ได้คะแนนต่ำกว่าค่าเฉลี่ยค่ะ ขั้นตอนที่ สอง นะคะ Output Specification จะเป็นการแสดง Output ออกมาค่ะ หนึ่ง แสดงค่าคะแนนเฉลี่ย สอง จะแสดงจำนวนนักศึกษาที่ได้คะแนนต่ำกว่าค่าเฉลี่ยค่ะ ขั้นตอนที่ สาม นะคะ Input Data คะแนนนักศึกษาทั้งหมด ยี่สิบห้า ค่าค่ะ ขั้นตอนที่ สี่ นะคะ All Variables จะแบ่งออกเป็น สอง กรณีนะคะ ก็คือไม่ใช้ array กับใช้ array ค่ะ ซึ่งจะมีตัวแปรคล้ายๆกันค่ะ กรณีที่ หนึ่ง จะมี score sum average count i ค่ะ score นะคะคือเก็บค่าคะแนนของนักศึกษาแต่ละคนค่ะ ซึ่งจะรับค่าใหม่ในแต่ละรอบ sum คือการสะสมผลรวมทั้งหมด average คือเก็บค่าคะแนนเฉลี่ยทั้งหมด ยี่สิบห้า คนค่ะ count นับจำนวนคนที่ได้คะแนนต่ำกว่าค่าเฉลี่ย และ i คือตัวนับลูปค่ะ วนรอบรับค่าคะแนน กรณีที่ สอง นะคะ คือกรณีที่ใช้ array ซึ่งจะคล้ายๆกับกรณีที่ หนึ่ง ค่ะ ต่างกันตรงที่ตัวแปร score ซึ่ง score ของกรณีที่ สอง นะคะ จะมีวงเล็บแล้วก็ ยี่สิบห้า คือจำนวนนักศึกษาทั้งหมด ยี่สิบห้า คนค่ะ เป็นการเก็บค่าคะแนนเฉลี่ย ค่าคะแนนขออภัยค่ะ เก็บค่าคะแนนของนักศึกษาทั้งหมด ยี่สิบห้า คนค่ะ ซึ่งตัวแปรอื่นก็จะเหมือนกับกรณีที่ หนึ่ง ค่ะ ขั้นตอนที่ ห้า นะคะ processing หนึ่ง เริ่มต้นการทำงาน สอง รับค่าคะแนนของนักศึกษา ยี่สิบห้า คน สาม คำนวณค่าเฉลี่ย สี่ ตรวจสอบจำนวนคนที่ได้คะแนนต่ำกว่าค่าเฉลี่ยค่ะ ห้า แสดงผลลัพธ์ และ หก จบการทำงานค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสุชัญญา ส่อนนารา รหัสนักศึกษา หกเจ็ดศูนย์สี่ศูนย์ห้าหนึ่งหกหนึ่งสองสามแปดเจ็ด ค่ะ อันนี้จะเป็น flowchart นะคะ โดยที่เราจะสตาร์ทเริ่มต้นค่ะ ต่อมา read the score of twenty-five students ก็คืออ่านคะแนนของนักเรียน ยี่สิบห้า คนค่ะ โดยโปรแกรมจะรับค่าคะแนนของนักเรียนทั้งหมด ยี่สิบห้า คน คะแนนที่รับเข้ามาอาจเก็บไว้ในตัวแปรสะสม total score หรือว่าใน score ค่ะ ต่อมา compute the average คำนวณค่าเฉลี่ยของคะแนนค่ะ โปรแกรมจะนำคะแนนทั้งหมดที่รับเข้ามาไปคำนวณหาค่าเฉลี่ยค่ะ ต่อมา count the number of students with score average คือนับจำนวนนักเรียนที่ได้คะแนนต่ำกว่าค่าเฉลี่ยค่ะ โดยโปรแกรมจะวนลูปเช็คว่ามีนักเรียนกี่คนที่ได้คะแนนต่ำกว่าค่าเฉลี่ย ใช้วิธีวนลูปเพื่อนับทีละตัวหรือใช้ list comprehension ค่ะ ต่อมา print average count นะคะ คือแสดงผลค่าเฉลี่ยและจำนวนนักเรียนที่ได้คะแนนต่ำกว่าค่าเฉลี่ยค่ะ โดยโปรแกรมจะแสดงผลลัพธ์คือค่าเฉลี่ยของคะแนน แล้วก็จำนวนนักเรียนที่ได้คะแนนต่ำกว่าค่าเฉลี่ยค่ะ แล้วก็สิ้นสุดการทำงาน stop ค่ะ ต่อมานะคะ pseudo code ค่ะ ฝั่งที่ไม่ใช้ array คือกำหนดตัวแปร total score เพื่อใช้เก็บผลรวมของคะแนนทั้งหมดค่ะ ใช้ for loop เพื่อวนรับค่าคะแนนของนักเรียนทีละคนทั้งหมด ยี่สิบห้า คนค่ะ หลังจากนั้นรับค่าคะแนนจากผู้ใช้โดยแปลงให้เป็นตัวเลข นำค่าคะแนนที่รับเข้ามาบวกเพิ่มเข้าไปใน total score ค่ะ คำนวณค่าเฉลี่ยโดยนำผลคะแนนทั้งหมดมาหารด้วยจำนวนนักเรียนคือ ยี่สิบห้า คนค่ะ ต่อไป print ก็คือแสดงค่าเฉลี่ยที่คำนวณได้ค่ะ หลังจากนั้นเราก็จะมาตรวจสอบจำนวนนักศึกษาที่คะแนนต่ำกว่าค่าเฉลี่ยค่ะ ใช้ for loop อีกรอบเพื่อรับค่าคะแนนใหม่อีกครั้งค่ะ รับค่าคะแนนของนักเรียนอีกครั้ง ตรวจสอบว่าคะแนนของนักเรียนต่ำกว่าค่าเฉลี่ยหรือไม่ ถ้าคะแนนต่ำกว่าค่าเฉลี่ยให้เพิ่มค่าตัวแปร count under average ขึ้น หนึ่ง ค่ะ หลังจากนั้นเราก็จะมาพิมพ์แสดงผลของจำนวนนักเรียนที่ได้คะแนนต่ำกว่าค่าเฉลี่ยค่ะ ต่อมาฝั่งใช้ array นะคะ กำหนด score เป็น list ว่างเพื่อเก็บค่าคะแนนของนักเรียนทั้งหมดค่ะ ใช้ for loop เพื่อวนรับค่าคะแนนของนักเรียนทั้งหมด ยี่สิบห้า คนค่ะ ต่อมารับค่าคะแนนจากผู้ใช้และแปลงเป็น float ค่ะ เพิ่มค่าคะแนนที่รับเข้ามาเข้าไปใน list score ค่ะ มาคำนวณค่าเฉลี่ยก็คือคำนวณค่าเฉลี่ยโดยใช้ sum score หาผลรวมและ range score หาจำนวนข้อมูลค่ะ ต่อมาก็มาปริ้นแสดงค่าเฉลี่ยค่ะ ตรวจสอบคะแนนนักเรียนที่คะแนนต่ำกว่าค่าเฉลี่ยโดยใช้ list comprehension นะคะ เพื่อนับจำนวนนักเรียนที่คะแนนต่ำกว่าค่าเฉลี่ยค่ะ โดยใช้วนลูป score ใน score ค่ะ ต่อมาก็มาปริ้นแสดงผลจำนวนของนักเรียนที่ได้คะแนนต่ำกว่าค่าเฉลี่ยค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว KETSARAPON YODJUN รหัสนักศึกษา หกเจ็ดศูนย์สี่ศูนย์ห้าหนึ่งหกหนึ่งศูนย์สองเก้าห้า วันนี้จะมาอธิบายในส่วนของ Python นะคะ อย่างแรกนะคะ เราก็ต้องกำหนดค่าเฉลี่ย เอ่อ กำหนดค่าคะแนนนะคะของนักเรียนทั้ง ยี่สิบห้า คนนะคะ และหลังจากนั้นนะคะ เราก็จะคำนวณหาค่าเฉลี่ยนะคะ แล้วก็พอเราใส่คำนวณหาค่าเฉลี่ยแล้วนะคะ เราก็จะมาหาจำนวนคนที่ได้คะแนนต่ำกว่าค่าเฉลี่ยนะคะ ว่ามีทั้งหมดกี่คน แล้วก็หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะแสดงผลลัพธ์ แล้วก็จะได้ผลลัพธ์ออกมาในดังนี้นะคะ โดยค่าเฉลี่ยที่เราหาได้นะคะ ก็จะได้ เจ็ดสิบหกจุดสามสี่ นะคะ แล้วจำนวนนักเรียนที่ได้คะแนนต่ำกว่าค่าเฉลี่ยนะก็มีทั้งหมด สิบเอ็ด คนนะคะ ก็จะได้ข้อมูลดังนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวจีรวรรณ สังข์แก้วค่ะ รหัสนักศึกษา หกเจ็ดศูนย์สี่ศูนย์ห้าหนึ่งหกหนึ่งสองสองหกสาม ค่ะ ทำตำแหน่งเป็น Data Analyst ค่ะ โดยวันนี้นะคะจะมาพูดในส่วนของหัวข้อ Excel ค่ะ โดยข้อ สิบเอ็ด นะคะ ก็จะมี สอง ข้อย่อยค่ะ ก็คือ สิบเอ็ดจุดหนึ่ง และ สิบเอ็ดจุดสอง โดยเริ่มที่ สิบเอ็ดจุดหนึ่ง นะคะ ไม่ใช้ Array ในการเก็บข้อมูล จากโจทย์นะคะ นักเรียน ยี่สิบห้า คน มีคะแนนต่างๆ ดังนี้ค่ะ ในการคำนวณหา summation ในข้อ สิบเอ็ดจุดหนึ่ง นะคะ เราก็จะไม่สามารถใช้ฟังก์ชัน summation ได้ค่ะ เราจะใช้เป็นการนำคะแนนของนักเรียนแต่ละคนนะคะ มาบวกกันทีละค่าค่ะ แล้วก็จะได้คำตอบเป็น หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ด ค่ะ ต่อไปนะคะ หาค่าเฉลี่ยนะคะ เราก็จะไม่ใช้ฟังก์ชัน average ค่ะ เราจะนำผลรวมเมื่อตะกี้ที่เราหามานะคะ หารด้วยจำนวนนักเรียนทั้งหมดหรือว่า ยี่สิบห้า คน ซึ่งก็จะได้คำตอบเป็น เจ็ดสิบหกจุดสองแปด ค่ะ แล้วก็ under average นะคะ เราจะใช้เป็นฟังก์ชัน if ในการหาค่ะ ซึ่งก็จะได้คำตอบเป็น สิบเอ็ด ค่ะ ต่อไปนะคะ ข้อ สิบเอ็ดจุดสอง ก็คือใช้ array ในการเก็บข้อมูลค่ะ แล้วก็จะเก็บข้อมูลคะแนนของนักเรียนไว้ในสกอร์ค่ะ ในการคำนวณหาค่า summation นะคะ เราก็จะใช้ฟังก์ชัน sum ค่ะ ซึ่งก็จะได้คำตอบเป็น หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ด หาค่าของค่าเฉลี่ยนะคะ เราก็จะใช้ฟังก์ชัน average ค่ะ ซึ่งก็จะได้คำตอบเป็น เจ็ดสิบห หกจุดสองแปด และหาค่า under average นะคะเราใช้เป็นฟังก์ชัน count if ค่ะ ซึ่งก็จะได้คำตอบเป็น สิบเอ็ด ค่ะ ซึ่งคำตอบนะคะก็เท่ากันกับเมื่อตะกี้นะคะ กับข้อ สิบเอ็ดจุดหนึ่ง ดังนั้นนะคะ ความต่างของการใช้ array เก็บข้อมูลและไม่ใช้นะคะ ก็คือใช้ array เก็บข้อมูลเนี่ยจะมีความสะดวกแล้วก็ง่ายมากกว่าการที่ไม่ใช้ array ในการเก็บข้อมูลค่ะ ค่ะวันนี้นะคะ กลุ่มพวกเราขอจบการนำเสนอนะคะ โครงงานของวิชา Comm App ไว้เท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ